นี่คือเลขไมล์แท้ๆ 339,309 กิโล เดี๋ยวผมพาไปรับชมสภาพภายนอกของรถคันนี้กันครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผู้ที่สนใจรถกระบะมือสองครับ วันนี้ผมรีบพามาให้ดู Toyota Vigo Champ คันนี้ปี 2015 ครับ พารถราคาเบาๆมาให้ชมกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้เป็น Vigo Champ นะครับ ใช้งานมา 330,000 กว่าโลแล้ว สีบรอนซ์เงินนะครับ คันนี้รถไม่มีอุบัติเหตุหนักครับ ไม่เคยชนหนักๆ ไม่เคยพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับ ระบุชัดเจนลงในสัญญาซื้อขายนะครับ คันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 319,000 บาท เดี๋ยวมาดูสภาพตัวรถภายนอกภายในกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะตัวรถภายนอกเนี่ยสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีเสริมไม่มีตัดต่อตัวถัง ไม่มีตัดต่อคัสซีนะครับ สภาพเดิมๆแบบนี้เลย ยกเว้นล้อนะครับที่เปลี่ยนมาให้ใหม่ จะเป็นล้อแม็กนะครับแบบนี้ ที่ใส่มาเนี่ยนะครับจะเป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ ยาง 265/60 นะครับ R18 เป็นล้อขนาด 18 นิ้ว ยางเนี่ยยังใหม่อยู่นะครับ ปี 2022 ตัวช่วงล่างคัสซีเนี่ยไม่มีผุนี่สภาพคัสซียังสวยๆ เดี๋ยวให้ดูใต้ท้องรถกันครับช่วงล่างนะครับ สภาพแบบนี้เลยไม่โทรมนะส่วนสีสันภายนอกนะครับ สภาพเนี่ยเกือบ 100% คันนี้ขายแบบสภาพนี้เลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามา อันนี้ยังไม่ได้ทำการขัดสีเคลือบสี เพิ่งจะแค่ล้างอย่างเดียวนะครับ ล้างอัดฉีดไปแล้วก็เช็ดแค่นั้นเอง เดี๋ยวจะทำการขัดสีเคลือบสีแล้วก็สปาห้องโดยสารนะครับทำความสะอาดภายนอกภายในให้ดูดีขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็ขายราคานี้เลยนะครับ 319,000 บาท ซื้อสดจบราคานี้เลย คันนี้ผมไม่บวกแวตนะ เป็นรถที่ลูกค้าเอามาเทิร์น 319,000 ครับ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูห้องเครื่องกันหน่อยนะ ห้องเครื่องเนี่ยมีแต่งมีเติมมานิดนึงมาดูห้องเครื่องกันนะครับ ว่ามีแต่งมีเพิ่มมีเติมอะไรไปบ้างนะครับ ที่เห็นเลยก็คือท่ออินเตอร์เนี่ยเปลี่ยนมาใหม่ แล้วก็ไม่ใช่แค่ท่ออินเตอร์นะ ตัวอินเตอร์เนี่ยย้ายจากข้างบนนะ ปกติจะอยู่ด้านบนตรงนี้ แล้วก็ย้ายมาไว้ข้างหน้า เป็นอินเตอร์ขนาดใหญ่แบบนี้ครับ นี่เป็นอินเตอร์ใหญ่เลยนะครับ ย้ายมาไว้ตรงนี้ ก็จะมีการเจาะตัวคานหน้าตรงนี้บ้างนะครับ มีการเจาะปาดนิดนึง เพื่อหลบท่ออินเตอร์ สภาพแบบนี้นะครับผมให้เห็นละเอียดชัดทุกจุด นะครับดูรถในคลิปผมเนี่ยไม่แตกต่างกับมาดูรถตัวจริงเลยนะผมให้เห็นทุกจุดทุกซอกทุกมุมแบบละเอียดชัดเจนจริงๆ ท่ออินเตอร์ก็แบบนี้เป็นท่อแต่ง นะเป็นท่ออลูมิเนียม แล้วก็พัดลมนะครับด้านหน้าเนี่ยจะเปลี่ยนมาเป็นพัดลมไฟฟ้าแล้ว นี่ครับใส่พัดลมไฟฟ้า2ตัว แรงมากครับ ก็กินแบตนิดนึง นะแต่ก็เบากำลังเครื่องลงไป ข้อดีก็คือเวลารถจอดหรือรถติดๆเคลื่อนตัวช้าๆมันก็จะระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นแต่ตัวเครื่องเนี่ยสภาพเดิมๆแม้แต่เทอร์โบ ดูแล้วเหมือนจะเป็นเทอร์โบเดิมเลยนะครับนี่ให้ดูรหัสเทอร์โบชัดๆนะ นี่ครับรหัสเทอร์โบก็เป็นลูกเล็กๆเหมือนเดิม นะครับคันนี้เท่าที่เห็นก็เหมือนจะเปลี่ยนอินเตอร์ท่ออินเตอร์แล้วก็กรองอากาศ แล้วก็พัดลมด้านหน้า นะครับที่ไม่เดิม ที่เจ้าของเก่าได้ทำการเปลี่ยนมาแต่ตัวโครงสร้างรถเนี่ยผมรับประกันว่าไม่ได้มีการชนหนักพลิกคว่ำอย่างกระโปรงเนี่ยยืนยันได้ชัดเจนเลยนะครับหัวน็อตสภาพเดิมๆไม่มีรอยขันไขซีลยางซีลกาวตรงนี้นะครับนิ่มๆ แล้วก็โลโก้คำว่า Toyota นี่ชัดเจนแบบนี้ สติกเกอร์กันรอยยังติดอยู่เหมือนเดิมตัวฝากระโปรงเนี่ยน็อตไม่มีขยับ คันนี้ด้านหน้าไม่ได้ชนมาแน่นอนนะครับ แม้แต่แก้มด้านข้างนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวา ให้ดูนี่ดูหัวน็อตฝากระโปรงกันก่อน หัวน็อตสภาพแบบนี้แล้วก็แก้ม นี่ก็น็อตไม่เคยถอดเหมือนกันนะครับ แบบนี้เลย แผ่นเพจนะครับอยู่ตรงนี้ อยู่ครบเหมือนเดิมนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลง นะ ก็มีคันหน้านะครับที่ปาดมาบ้างจากการเปลี่ยนหม้อน้ำเปลี่ยนท่ออินเตอร์หม้อน้ำผมไม่แน่ใจนะ ว่าเปลี่ยนไหม นะครับหม้อน้ำไม่แน่ใจเหมือนจะขยับไซส์มาใหญ่ขึ้นนะครับ แต่เครื่องคันนี้นะเหมือนยังไม่ได้ remap เพราะว่าคันเร่งเนี่ย ค่อนข้างจะปกติเลยไม่ค่อนคือคันเร่งมันไม่ไวปกติรถ remap คันเร่งจะไวแล้วควันจะมีดำๆนิดหนึ่งเวลาเบิ้ลหรือจุ่มคันเร่งแบบเต็มๆแต่คันนี้ผมลองแล้วนะครับลองเบิ้ลดูแล้วลองจุ่มคันเร่งดูคันเร่งไม่ไวแล้วควันก็ไม่ออกด้วย นะครับ นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูสภาพภายในรถกันต่อ ภายในเนี่ยนะครับสวยไม่อายคนข้างบ้านแน่นอนนะครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้าสีดำสภาพแบบสะอาดสะอ้าน นะไม่มีรอยเปิดรอยเลอะแล้วก็ มีความขาดยุ่ยเละเทะของตัวผ้าตัวฟองน้ำอะไรเนี่ยไม่มีเลยนะครับสภาพเบาะเนี่ยทำให้ใหม่หมดแล้ว นะครับเบาะเนี่ยใหม่กริบเลยเบาะในแคปเนี่ยเบิกให้ใหม่เลยนะครับเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยนี่ยังไม่ได้แกะใช้งานเลยนะครับตัวเบาะ แล้วก็ริ้วรอยนะครับ ภายใน นี่ต้องบอกว่าสภาพสวยนะครับแผงประตูด้านข้างฝ้าเพดานลองดูแผงประตูตรงนี้ก่อนนะครับแผงประตูในแคปเนี่ย ริ้วรอยถลอกลอกล่อนนะครับรอยขีดข่วนรอยอะไรแบบนี้ ไม่มีเลยนะที่แผงประตูสภาพสวยจริงๆนะ คันนี้เจ้าของเก่านี่ดูแลมารักษามาแบบดีมากนะ นี่ครับให้เห็นชัดๆเลยนะครับสภาพภายในไม่โทรมแน่นอนคันนี้สวย ภายในโอเคเลยนะครับแต่เครื่องมีตกแต่งรอบนอกมานิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นท่ออินเตอร์หรืออินเตอร์ลองดูภายในครับคอนโซลเนี่ยสภาพแบบนี้ นี่ครับสภาพภายใน วิทยุเดิมติดรถนะครับ นะสวิตช์ควบคุมแอร์แบบนี้ครับเกียร์ธรรมดา5 สปีด สภาพภายในเดิมๆหมดทุกอย่างพวงมาลัยหุ้มหนัง มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงมาให้ นะแล้วสภาพหนังเนี่ยไม่มีถลอกไม่มีลอกเลย สภาพหนังสวยๆพวงมาลัยแบบ4ก้าน เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นกันนะครับย้ายมาดูที่ฝั่งนี้นะครับเนี่ยมาดูที่พวงมาลัยแบบใกล้ๆชัดๆหนังพวงมาลัยเนี่ยสภาพสวยๆและตัวพวงมาลัยเนี่ยไม่มีรอยถลอกนะครับ สภาพสวยแบบนี้เลยนะ ตัวกระจกมองข้างปรับพับด้วยไฟฟ้าไฟตัดหมอกมีมาให้นะสวิตช์เดี๋ยวจัดการทำสวิตช์ให้ใหม่มันจะได้ปิดเปิดปิดได้ง่ายขึ้น นะ Security Lock แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยปรับและพับด้วยไฟฟ้า ครับกุญแจเนี่ยจะเป็นแบบนี้ เป็นกุญแจรีโมท แบบเสียบขันอย่างนี้นะครับ ช่องแอร์ คลิปแอร์เนี่ยไม่มีแตกไม่มีหัก นี่ คลิปแอร์สภาพแบบนี้เลย ปรับซ้ายปรับขวา โยกไปพร้อมกันแบบนี้ครับ แผงประตูฝั่งคนขับ นี่ครับให้ดูแบบชัดๆเลยนะ สวิตช์ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงใช้งานได้ปกติครับเซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกใช้งานได้ ไม่มีส่วนไหนมีปัญหานะครับระบบไฟฟ้า ปกติครบทุกอย่าง 319,000 บาทนะครับกับ Vigo Champ คันนี้ปี 2015มาดูโครงสร้างตัวรถกันนะครับ รับประกันว่าไม่มีพลิกคว่ำ นะครับถ้าหากว่าไปตรวจเจอที่หลังนะว่ารถเคยชนหนักพลิกคว่ำผมรับประกันซื้อคืนเต็มราคา 100% นะครับมีค่าตกใจค่าเสียเวลาให้ด้วยนะ ที่เรากล้ารับประกันแบบนี้เพราะอะไรเพราะมันไม่เคยชนหนักครับ เม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบ สปอตเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงาม นี่ครับ สนใจมาดูรถตัวจริงที่ร้านบอยออโต้กรุ๊ปได้นะครับคันนี้คัดแต่รถสวยๆ นะคันนี้วีโก้แชมป์ปี15 319,000 นะครับ ราคานี้นะครับ กับเลขไมล์ 300,000 กว่าโลนะครับประมาณ 330,000 โล แต่ได้รถสวยแน่นอน รถคันนี้ไม่ช้ำนะครับ ดูในส่วนของใต้ท้องรถกันนะครับคันนี้ท่อจะดังนิดนึงนะเพราะว่าพักกลางเขาไปเปลี่ยนมาเป็นพักใบเล็กแบบนี้ แต่ไม่ได้ว่าดังมากนะผมลองเบิ้ลดูแล้ว เนี่ยครับท่อไอเสียทั้งเส้นแบบนี้ ให้เห็นกันชัดๆคัสซีเนี่ยไม่มีผุเลยนะ ด้านล่างเนี่ยเราพ่นกันสนิมไปให้แล้วนะ ให้ดูสภาพช่วงล่างกันชัดๆบางคนนะครับดูคลิปผมเนี่ยตัดสินใจโทรมาจองเลย เขาบอกว่าละเอียดชัดเจนแล้ว ไม่ต้องดูอะไรกันมากนะครับแค่ดูในคลิปอย่างเดียวครบถ้วนทุกอย่าง กระจกนะครับรอบคันเนี่ยทุกบาน ของแท้เดิมโตโยต้าหมดเลย ไม่มีเปลี่ยนใส่ของปลอมนะครับ ของเทียมไม่มี นะเป็นของแท้โตโยต้าทุกบาน นี่ครับ ราคา 319,000 บาทครับกับ Vigo Champ 2.5 นะครับตัวนี้เป็นเครื่องรหัส 2KD 2KD เครื่อง 2,500 cc ลองดูกันที่แผ่นเพจอีกทีหนึ่ง แผ่นเพจระบุไว้ชัดเจนนะครับตัวนี้ นี่ครับรหัสเครื่องยนต์นะครับตรงนี้ 2KD เครื่อง 2,500 cc เป็นตัว Smart Cab คันนี้ปี 2015 นะครับ ใครสนใจจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็จัดได้นะครับคันนี้ ประมาณผ่อนประมาณสักเดือนละ 6,000 นะครับถ้าหากว่าจัดไฟแนนซ์ สนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 0623058486 มีตรงไหน ข้อมูลอะไรที่ยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์อยากได้อะไรเพิ่มโทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับเบอร์นี้ครับ 0623058486 หรือจะแอดไลน์แล้วทักมาสอบถามกันก็ได้นะครับแต่ไลน์ผมอาจจะตอบช้าหน่อยนะแต่ถ้าโทรมาเนี่ยไวเลยนะครับรับสายอย่างไว สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับและขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะครับใครที่กำลังสนใจหาซื้อรถกระบะมือสองอยู่ติดตามไว้นะครับผมจะคัดรถสภาพสวยๆมาให้แล้วก็รีวิวให้เห็นกันแบบละเอียดชัดเจนไม่มีหลบไม่มีซ่อนอะไรนะครับสภาพแบบไหนก็บอกกันแบบนั้น นะครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ เครื่องเดินเบานิ่งๆเลยนะครับไม่มีสั่นเลยนะ รอบเครื่องไม่สวิงเลยนะครับให้มัน